บอสครับ บอสแน่ใจเหรอครับ ว่าจะแต่งตัวแบบนี้เข้าบ้าน
เอาน่าเอาของมาให้ฉัน แล้วก็ไปจอดรถไกลๆเลยนะ เดี๋ยวฉันติดต่อไปเอง
ครับ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยไหม อืมลายนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย นี่คนเก็บขวดที่ไหนเนี่ยมาเก็บถึงหน้าบ้านเราเลยอะ
นี่มันขวัญไม่ใช่เหรอไหนว่ามันไปทำงานที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอทำไมมันมาเดินเก็บขยะอยู่แถวนี้อะ
แก ฉันว่าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกชาวบ้านไหม
พี่ขวัญครับเร็วๆพี่รถมาแล้วอ่ะ
มาแล้วจ้า
พี่ครับ พี่ไปอยู่ในเมืองเนี่ยต้องระวังเรื่องความปลอดภัยให้ดีนะ ยิ่งพี่เป็นผู้หญิงเนี่ยมันอันตรายนะพี่
อามไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอกนะ พี่สาวอามเนี่ยเก่งที่สุดอยู่แล้วดูแลตัวเองได้แน่นอนจ้ะ
ครับ พี่รีบไปเถอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาม รอพี่กลับมาสร้างบ้านแล้วก็ขอเมียให้นะ
ครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
อาม อาม
พี่ขวัญ กลับมาแล้วเหรอพี่ ไปครับเข้าไปด้านในกันก่อน ช่วยถือ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ สองสามปีมาเนี่ย พี่ไม่ติดต่อมาหาผมเลย พี่รู้ไหมว่าผมเป็นห่วงมากอะ
อาม ที่จริงสองสามปีเนี้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอาม นี่พี่สาวเก็บขยะของนายกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
นี่ขวัญจริงๆเหรอเนี่ย ไหนบอกว่าไปทำงานหาเงินในเมืองไง บอกว่าจะมาสร้างบ้านไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมสภาพเป็นแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่น่าสงสารเนาะแกนะ
นี่พวกเธอหมายความว่าไงฮะ
พลอยแกดูสิอามันโมโหใหญ่แล้วว่า
อามใจเย็นน่ะ อย่าไปสนใจพวกเขาเลย การ เธอเนี่ย จะผ่านไปกี่ปีกี่ปี นิสัยปากเสียของเธอเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
พลอยอย่าไปคุยกับคนจนๆแบบนี้เลย ฟ้องไอ้แคทดีกว่า
เออ พี่ขวัญ ถ้าข้างนอกมันลำบากจริงๆอ่ะ พี่ก็กลับมาอยู่บ้านเรานะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมเนี่ย จะเป็นคนดูแลพี่เอง ผมเห็นพี่ตอนนี้แล้วเนี่ย ผมปวดใจมากเลยพี่
อาม ที่พี่เคยสัญญาไว้กับอามอะว่าพี่จะมาสร้างบ้านให้ แล้วก็สู่ขอเมียให้ด้วย แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม อามต้องมีแฟนก่อน
อย่าแซวผมเล่นเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ย ผมมัวเอาแต่ยุ่งกับการทำไร่ทำนา จะเอาเวลาไหนไปหาฟงหาแฟนล่ะพี่
ที่จริงพี
พี่ไม่ต้องพูดละ
่
ต่อไปนี้เนี่ย พี่ไม่ต้องไปทำงานข้างนอกแล้วนะ กลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ไม่ต้องไปเก็บขวดขายแล้วด้วย ผมเนี่ย จะดูแลพี่เอง เอ่อ ว่าแต่ พี่หิวหรือยังครับ เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวให้กิน
ได้จ้ะ
แพท แกเห็นขวัญหรือยัง พี่สาวอามอะนางกลับมาแล้วนะ แต่ทำไมถึงมาเก็บขยะขายก็ไม่รู้ว่ะ สภาพแบบใช้ไม่ได้เลยอะแก
อีพูดแล้วก็แบบ ฉันจะบอกให้นะ ฉันว่าไอ้อาร์มอะมันมโนไปทางนั้นแหละ เห็นมันบอกว่าถ้าพี่สาวมันกลับมาจะมาสร้างบ้านใหม่ให้ แล้วก็จะมาขอแกด้วยไม่ใช่เหรอ มันโน
ยังไงก็ขอบใจมากนะแก คนจนๆอย่างนั้นอ่ะฉันไม่เอาหรอก ทีแรกอ่ะฉันคิดว่าพี่ขวัญไปทำงานแล้วได้ดิบได้ดี ฉันกะว่าจะคิดดูอีกทีนะ แต่ที่ไหนได้ ไปไปตลาดกันเถอะช่างเถอะ
ไปค่ะแก เฮ้ยเฮ้ย การ นั่นมันรถหรูของใครอ่ะ นี่มีคนรวยที่ไหนมาเที่ยวหมู่บ้านเราเนี่ย
ไม่รู้สิแก ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา
ช่างมันเถอะ
โอ้แคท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  ไปไหนเหรอ
พอดีจะไปตลาดอ่ะ เอออามได้ข่าวว่าพี่ขวัญกลับมานี่เป็นไงบ้างเหรอ รวยหรือยัง อ้าวพี่ขวัญไปทำงานตั้งไกลทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะคะ เห็นเขาเล่ามาว่าพี่ขวัญเก็บขวดขายเนี่ยคะพอดีเลยบ้านหนูมีขวดเยอะแยะเลยค่ะว่างๆพี่ขวัญก็ไปเอาขวดบ้านหนูได้นะคะให้ฟรีค่ะสงสาร งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ พวกแกเดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะพอดีมีธุระเดี๋ยวพวกแกไปตลาดกันเลยเดี๋ยวฉันตามไป
เข้าบ้าน เหนื่อยจังเลยเนาะ ว่าแต่หวยงวดนี้แกถูกไหม
ขอโทษนะครับ บ้านคุณขวัญไปทางไหนเหรอครับ
ขวัญใช่ขวัญพี่สาวอาร์มหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ถ้าขวัญพี่สาวอาร์มอะตรงไปทางนู้นเลยค่ะ
อ๋อครับ
เอ่อว่าแต่พี่มาหาขวัญเนี่ยขวัญเขาติดหนี้พี่ไว้เหรอคะ
เปล่าครับ พอดีว่าผมเป็นเลขาของคุณขวัญนะครับ
ฮะ เลขา
ไม่ได้การแล้วแก รีบไปบอกแคท
แคท นี่แกรู้เรื่องอะไรยังอะความจริงอะพี่ขวัญเขาเป็น
รู้แล้วพี่ขวัญเขาอะเป็นคนเก็บขยะไง จะไหนกันนะกันเนี่ย
โอ้ยคนเก็บขยะอะไรล่ะเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะ
จะเป็นไปได้ยังไงฉันกับพวกแกก็ไปเห็นมาแล้วนี่พี่ขวัญเขาอะแต่งตัวมาแมมซะขนาดนั้นอะจะเป็นเจ้าของบริษัทได้ยังไง
แคทแต่ว่าพวกเราสองคนไม่ได้โกหกจริงๆนะ เมื่อกี้เลขาเขาว่าขับรถหรูมารับพี่ขวัญถึงหน้าบ้านเลยนะ
จริงเหรอ งั้นเราไปดูกันหน่อย เดี๋ยวแกพาฉันไปแวะตลาดหน่อยนะฉันจะซื้อผลไม้ติดมือไปฝากพี่ขวัญเขาอะ
ได้สิแก
อาม อาม อามเปิดประตูให้พี่หน่อยสิอาม อาม อามเปิดประตูให้พี่หน่อยสิ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจหลอกอามเลยอะแล้วก็ไม่ได้ลองใจอามด้วย พี่แค่อยากรู้ว่าผู้หญิงที่อามชอบอะเขาเป็นคนยังไง เขาจะจริงใจกับอามหรือเปล่า อาม พี่มีงานที่ต้องไปทำอีกเยอะแยะเลยนะ ถ้าอามโกรธพี่แบบนี้อะพี่จะมีกระจิตกระใจทำงานได้ยังไงล่ะ อาม อาม อามเปิดประตูให้พี่หน่อยสิอาม อาม ถ้าอามให้อภัยพี่สาวคนนี้ก็ออกมาเจอพี่หน่อยนะ
บอสครับ เราไม่มีเวลาแล้วนะครับ บอสมีประชุมต่ออยู่
รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันเชื่อว่าอาร์มจะต้องออกมาหาฉัน
ครับ
ขวัญ ขวัญ
นี่รถเธอเหรอ
โห เธอนี่รวยจังเลยนะ ฉันดูไม่ออกเลยอะ
พี่ขวัญ
อ้าวแคท มีอะไรเหรอ
อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีเห็นว่าพี่ขวัญกำลังจะไปทำงานแล้ว ก็เลยเอาผลไม้จากที่บ้านมาฝากอะค่ะ พี่ขวัญเอาไปกินในเมืองนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ว่าแต่ เธอไม่รังเกียจฉันแล้วเหรอ
ขวัญ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ เธออย่าถือสาฉันเลย ฉันก็ปากเสียแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่ถือสาหรอก แต่ว่าที่เธอพูดกับอาร์มแบบนั้นน่ะ เขาคงเสียใจมากเลยนะ
เออขวัญแล้วนี่เธอจะไปทำงานแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมอาร์มเขาไม่มาส่งเธอล่ะ
เขาคงไม่มาส่งฉันแล้วล่ะ เขาโกรธฉันอะ
บอสครับ เราต้องไปกันแล้วนะครับ
ไป
ขวัญเดี๋ยวก่อนสิ ถ้าวันหลังจะกลับมาบอกฉันนะเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวให้กิน
ได้สิ แต่ฉันยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
พี่ขวัญ พี่ พี่ขวัญ
อาม พี่คิดว่าอามจะไม่มาส่งพี่ซะแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะที่มาส่งพี่อ่ะ
ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมเห็นพี่ตอนนี้แล้วเนี่ย
คัดเลย
เขาจริงใจกับอาร์มหรือเปล่า?